สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมวุฒิเพชรยนต์ก็มีรถเข้ามาให้รับชมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่กำลังช่วงนี้นะกำลังหารถพลังงานทางเลือกนะครับ2ระบบไฮบริดก็วันนี้ผมมีเป็นตัว อัลติส นะครับ 1.8 ไฮบริดปี 19 นะมาให้รับชมกันนะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาได้สีขาวมุกแบบนี้เลยล้อแม็กนะครับผมนี่สวยๆแบบนี้นะเดินวนให้ดูรอบคันกันก่อนว่าทั้งเฉดสีต่างๆนะครับทั้งคันแบบเดียวกันหมดนะครับสวยหมดนะครับไม่มีบุบบี้ลักยิ้มแต่อย่างใดนะฮะมือเดียวนะครับคันนี้ประวัติตรวจสอบเช็คได้เลยทุกสิ่งอย่างทั้งหมดแน่นอนนะครับโลโก้ด้านท้ายอยู่ครบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับกล้องถอยมีมานะฮะลายลักษณ์อักษรต่างๆนะครับอยู่ครบทุกตัวอักษรนะครับทะเบียนได้เลขนี้ไปเลยนะครับ4471 กรุงเทพมหานครนะครับมองขนาดนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะแล้วก็ จะบอกว่า ถ้าเป็นตัวไฮบริดเนี่ย นะครับมือ2เนี่ยถ้าเป็นสีขาวมุกแบบเนี้ยนะครับหายากนะหายากนานๆมาทีขนาดบริษัทผมเนี่ยเป็นบริษัทที่นำอัลติสเนี่ยเข้ามาขายเนี่ยค่อนข้างเยอะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะสต็อกมีประมาณสัก 60-70 คันเนี่ย นานๆเนี่ยตัวไฮบริดเนี่ยสีนี้จะหลุดเข้ามาทีหนึ่งมาเร็วไปเร็วนะครับก็หากใครสนใจนะติดต่อเข้ามานะครับส่วนเรื่องของราคาคันนี้เสนอขายอยู่ที่ 500,000 นะครับ 29,000 ฉะนั้นคันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับตลอดอายุสัญญาหากใครชอบหากใครสนใจนะคุณผู้ชมดูคลิปนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูรายละเอียดกันเลยนะว่ามีอะไรน่าสนใจแล้วก็ในส่วนตัวรายละเอียดนะครับมีบอบช้ำหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวนี้พามารับชมกันแต่ก่อนอื่นนะให้ดูป้ายสคบก่อนนะครับ ผมขายตามป้ายสคบเป๊ะแบบนี้เลยนะ 1.8 ไฮบริด 529,000 นะครับปี 19 รถมือเดียวนะครับก็เห็นป้ายอย่างชัดเจนแบบนี้เลยซื้อขายแบบตรงไปตรงมาชัดเจนแน่นอนนะครับแล้วก็เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือจะบอกว่าติดต่อเนี่ยหาผมโดยตรงได้เลยไม่ผ่านแอดมินไม่ผ่านส่วนกลางนะครับไม่มีค่าส่วนกลางอะไรต่างๆแน่นอนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับส่วนรายละเอียดตัวรถคุณผู้ชมลองไล่ดูเลยนะครับนี่เลย ทั้งตัวแก้มข้างฝากระโปรงกันชนนะครับทุกอย่างแนบเนียนสนิทกับตัวรถแบบนี้ไม่มีดุ้งไม่มีอ้างไม่มีง้างแล้วก็ไม่มีจุดที่เบียดนะครับสภาพดีไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ไฟนะครับ ตัดหมอกนะจะเป็นแบบ LED นะมีคิ้วแบบโครเมียมลักษณะแบบนี้เลยก็ถือว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างดีสวยมากๆนะครับจุดตรงนี้เป็นขี้นกนะไม่ใช่ว่าสีหลุดหรือว่าโดนน้ำกรดน้ำก่อนอะไรนะเป็นขี้นกนะเมื่อสักครู่นี้นกเพิ่งมาขี้ใส่ นะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยวล้างเช็ดทำความสะอาดสปาให้ลูกค้าให้นะครับไม่ต้องห่วง นะครับต่อมาในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับเดี๋ยวเดินให้ดูทั้ง4วงเลยแม็กสภาพดีนะครับเป็นแม็กอลลอยไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทแต่อย่างใด มากับยางดารอปปี 23 นะครับส่วนสเปคหน้ายางก็จะเป็นสเปครถเก๋งไซส์กลางโดยทั่วไป 205/60 ขอบ 16 นั่นเองนะครับขนาด 5 รูร้อยนั่นเองนะครับโลโก้ด้านข้างนะไฮบริดอยู่ครบสมบูรณ์นะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็อย่างที่ได้เห็นเลยว่าเหลี่ยมสันมุมคมตัวรถเนี่ยค่อนข้างสวยมากๆนะครับ มือจับประตูนะเพื่อนๆนะเป็นโครเมียม สภาพดี ส่วนด้านในครับภายในจะเป็นสีดำแบบนี้เลยตรงนี้เป็นหนัง soft touch นุ่มๆนะตัดกับสีดำเป็น no black หรือว่าดำเงา นะไม่มีช้ำนะครับเล็บน้องหมาน้องแมวไม่มีให้เห็นแน่นอน นะครับภายในนะครับได้เป็นคอนโซลนะครับสีดำทั้งหมดแบบนี้นะใครหาอัลติสนะครับแล้วก็ภายในเป็นสีดำเนี่ย ตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะครับไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะครับ500,000 กว่าบาทนะผ่อน 9,000 มาหาผมได้เลยนะครับใบประวัติศูนย์นะแน่นเป็นตึกแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับอย่างเงี้ยดีนะตรวจสอบประวัติย้อนหลังอะไรมันก็ได้หมดนะเพียงแค่คุณนะครับขับรถเข้าศูนย์โตโยต้าเท่านั้นเองจบเลยนะครับต่อมานะครับประตูหลังนะครับให้ดูเลยนี่ นะครับกระจกนะครับโตโยต้าเดิมๆทุกบาน นะครับล็อกเด็กมีมาสภาพภายในถือว่าสวยจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์หลัง นะครับใช้งานได้ปกตินะครับมีแอร์หลังด้วยนะสำหรับใครที่ ชอบนั่งหลังแล้วก็กลัวว่าจะร้อนนะแอร์ไม่ทั่วถึง ตัดปัญหาได้เลยนะอัลติสตอบโจทย์แล้วนะเขาปรับเขาแก้ไขจากโฉมรูปลักษณ์เดิมนะครับให้มีแอร์หลังมาให้แล้วนะก็ถือว่าดีนั่งสบายนะครับเย็นฉ่ำทั่วคันแน่นอนนะครับ ล้อหลังนี่เลยอย่างที่บอกว่าไม่มีริ้วรอยการเบียด นะครับได้ดิสเบรก4ล้อระบบเบรก ABS นะครับโหมดเสริมแรงเบรกโหมดกระจายแรงเบรกมีมาให้ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมด นะครับส่วนด้านท้ายนะอย่างที่เห็นเลยท้ายเดิมๆสวยๆแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยได้เป็นแบบ LED Light Guiding ด้วยนะครับก็ถือว่าไฟท้ายเนี่ยพอเราเปิดเนี่ยจะค่อนข้างสวยมากๆนะครับเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึง ปึ๊บนี่ สวิตช์จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะตรงนี้นะ สวิตช์เป็นไฟฟ้าใช้งานปกติทุกอย่าง นะครับน็อตนะครับโครงสร้างนะครับ นี่ประมาณนี้ นะก็มีรอยขันอันนี้ก็เรียนตามตรงมีรอยขันรอยไขนะแต่ก็ยังเป็นฝาเดิม นะครับก็อาจจะน่าจะมีการถอดเคมสีกันบ้างนะด้านถัง นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ขายให้ในราคาที่พิเศษนะ500,000 กว่าบาทนะครับได้ 1.8 ไฮบริด นะครับ ถ้าจริงๆเนี่ยถ้าเป็นตัวเนี้ยปกติโดยทั่วไปนี่เรียนตามตรงนะครับจากที่ขายมาจะราคาอยู่ประมาณ559 569นะครับจะอยู่เรทราคานี้นะครับปีเดียวกันนะโฉมเดียวกันนะครับแล้วก็เลขไมล์พอๆกันเนี่ยจะขายอยู่559นะแต่ว่าคันนี้คุณผู้ชมครับฝาท้ายมันมีรอยขัน ของหัวน็อตฉะนั้นเนี่ยทำให้ราคาซื้อเข้าเนี่ยมันตกลงมานะเราเลยขายให้ลูกค้าในราคาที่ถูกลงนะครับแต่ยังเป็นโครงสร้างเดิมเกรด A แน่นอนรับประกันไม่มีการชนหนักนะครับจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกอไม้แน่นอนตรงนี้ถ้ามีนะเช่นเดิมครับบริษัทเพชรยนต์เขาซื้อคืนทันที 100% นะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะครับรับประกันแน่นอนนะครับ ส่วนตัวด้านหลังนะครับล้อแม็กนะอย่างที่เห็นเลยว่าสภาพดีไม่มีริ้วรอยการเบียด นะครับส่วนด้านในครับ สภาพแบบนี้ครับ แผงข้างในสวยๆแล้วก็ด้านในฮะ สภาพกริปแบบนี้เลย นะใครหาอยู่หรือว่ากำลังมองอยู่นี่ครับตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์แน่นอนดูล้อหน้านิดนึงฮะ ล้อหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับก็ให้ดูก่อนนะนี่คือสภาพแรกรับเดี๋ยวต้องมีเก็บรายละเอียดเพิ่มให้เล็กๆน้อยๆนะครับมีเก็บให้อีก นะครับอยากให้เก็บตรงไหนลูกค้าชี้นิ้วได้เลย นะเดี๋ยวผมพิจารณาจัดการให้นะครับผม ส่วนแผงประตูฝั่งคนขับสภาพก็ถือว่าดีเนียบ 100% ได้เลยนะครับเบาะนะครับคู่หน้านะ พิจารณาได้เลยนะฮะปีกเบาะไม่มีล้มตะคงตะเข็บสวยทุกอย่างชัดเจน แบบนี้ นะเป็นเบาะหนังมีรูระบายอากาศนะครับได้ดีนะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการจอดตากแดดนานๆเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของตัวระบายความร้อนได้ดีกว่า นะที่มันเป็นแบบหนังล้วนที่มันไม่มีรูระบาย นะครับส่วนตัวพวงมาลัยนะได้เป็นแบบ multifunction นะครับผมครบถ้วนสมบูรณ์ นะครับควบคุมนะครับเครื่องเสียงนะผ่านพวงมาลัยได้เลย นะครับสภาพดีนะสวิตช์ตัดหมอกอยู่ตรงนี้ นะก็เลือกใช้งานกันเอาไป นะครับ ส่วนด้านในนะค่อนข้างกว้างนะครับ ยืดแข้งยืดขาได้สบายมากๆนะครับแล้วก็ระบบสตาร์ทนะเป็นแบบ push start แล้ว นะครับเพียงแค่เหยียบเบรกเท่านั้นแล้วก็กดสตาร์ทได้เลย นะครับเดี๋ยวมาดูเลขไมล์การใช้งานกันนะครับ คันนี้เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ 100,000 นะครับ 3,124 กิโลเท่านั้นนะครับก็เรียนให้ดูตามตรงนะครับตรงไปตรงมาไม่มีกรอนะครับรับประกัน warranty ให้เลยนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับตัวนี้มีบลูทูธแล้วเรียบร้อยนะใช้งานง่ายเชื่อมต่อง่ายนะคงไม่ต้องพูดถึงนะว่าต้องเชื่อมต่อยังไงผมว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับในส่วนตรงนี้นะไม่ยากนะครับใช้งานง่ายระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแสดงผลแบบ LED เป็นตัวเลขลักษณะแบบนี้ นะครับก็เลือกปรับกันเอาตามทั่วไปได้เลย นะครับ Toyota แอร์เย็นนะรับประกันนะ Toyota เนี่ยเป็นถ้าใครเคยใช้เนี่ยจะทราบดีว่า แอร์เขาเย็นดีจริงๆนะยอมรับอันนี้นะครับตอบโจทย์ผ่านแน่นอนนะครับต่อมานะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม CVT นะโหมดก็มีให้เลือกเล่นหลากหลายโหมดนะครับก็เลือกใช้กันเอานะมีโหมด EV ต่างๆอะไรต่างๆมีให้เลือกใช้กันนะแล้วก็ตรงนี้นะสไปนะถือว่าชอบนะครับ เบรกมือเบรกโฮไฟฟ้านะครับจอดติดไฟแดงเนี่ยใส่เกียร์ D เนี่ยยกเท้าออกจากตัวคันเร่งแล้วก็ตัวเบรกได้เลยนะมันจะหยุดนิ่งให้นะครับก็ถือว่าเป็นออปชันที่เขาให้มาในของตัว อัลติส นะครับ 529,000 ถือว่าราคาดีครับเพื่อนๆสนใจอย่าลืมนะติดต่อหาผมเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องกันบ้างครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ หน้าห้องเครื่องนี่เลย นะโครงสร้างนะครับประมาณนี้เลยนะครับ นะพลาสติกด้านในนะครับปั๊มนะครับ 1R 1L นะครับชัดเจนหัวน็อตก็ถ่ายให้ดูให้หมดแบบนี้เลย นะครับน็อตคานหม้อน้ำ ไม่ขันไม่ไขนะฝั่งขวานะครับประมาณนี้นะ 1L ยังอยู่นะ ปั๊ม R ปั๊ม L ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นมากน้อยเพียงใดนะครับรถสีขาว นะฝากระโปรงก็ยังสวยๆอยู่นะครับ แบตเตอรี่นะครับระบบอินเวอร์เตอร์อะไรต่างๆพวกนี้เขารับประกันนะครับแบตเตอรี่เนี่ย10 ปีนะส่วนระบบไฮบริดพวกอินเวอร์เตอร์เนี่ยประมาณ5 ปี นะ warranty จากทาง โตโยต้าเลยนะครับประมาณนี้แต่เดี๋ยวนี้ถ้ารถไม่มีการชนหนักมาเนี่ยพวกนี้มันไม่มีการพังง่ายๆอย่างแน่นอนใช้งานไปเถอะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เขาคิดไว้หมดแล้วนะครับคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนนะครับ อ่ะประมาณนี้นะในส่วนของตัวเครื่องยนต์เดินนิ่งเงียบเรียบ smooth นะครับไม่สั่นไม่สะดุดไม่มีสวิงแน่นอนนะครับมาในราคาย้ำอีกรอบครับ 529,000 นะครับกับตัว 1.8 Hybrid ปี 19 นะครับสนใจติดต่อสอบถามหาผมวุฒิเพชรยนต์เบอร์โทร 0910272415 ได้เลยครับ